ไอ้ขอรับใส่บ่ได้
พิมพ์
กูเนี่ยมึงอยู่เนี่ยพิมพ์
คุยเรียนมึงคอยบอกคอยจาว โชคดีนะน้องจาว
พิมพ์ เดี๋ยวไอ้มาเด้อไอ้ไปขึ้นบักพร้าวไอ้ปุ้ยข้าวเดียวโอ้ยไอ้ขวัญอะไร
เอา ก็สิไปเบิดทุกผู้ทุกคนเอาวะนี่ ไปเบิดแล้วพิมพ์สิมีหมู่หรือเปล่านี่
เอากับบักขวัญเลย
เอา กันเด้โมก็ได้เนาะ
คุณขวัญ ก็ว่าถือว่าเป็นหมู่แล้วก็บ่เคยลืมเนาะ
อ้าว บ่ได้ลึงมือนี่หักสิลึงแล้วแม่เนาะ
คุณขวัญมีธุระอีหยังตีคือมาดึกมาเดินจังซี่
บ่มีธุระอีหยังดอกแต่ว่าอยากคุยนำ
อยากคุยนำ
แมน
คุณขวัญมันบ่เป็นการดีดอกมันบ่เหมาะสม
เอาบ่เหมาะสมจังไหน
ฉันเป็นเพียงคนใส่ประการนางไอเทียมศักดิ์คนมาเห็นศีรษะความถึงทาน ฉันเป็นหญิงมากคุยเบากับผู้ชายอยู่มุมมืดปากของคนมีผิดหลายบ่หารการนางน้ำมันบ่เป็นการเหมาะสมดอกฉันเป็นเพียงคนใส่เป็นคนทุกข์คนจน
สาวพี่เบย จนหรือมีว่านั่นบ่เป็นสิ่งที่ชายถือตัว ขอแต่พิมพ์นั่งรับรักพี่สิอาสาคำ ขอแต่พิมพ์ หับความหักความหวังดีจากพี่ขวัญนะ พี่สิดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง หักสาวพิมพ์ได้เลย
คุณขวัญ มันเป็นไปบ่ได้ดอก จ้า จ้าเดี๋ยวจะไปเอามาให้พระเอกคนสิลองฉากนี่ละ จ้า จ้าแม่ห่างมาสเน่เด้อ
500
100เพิ่นว่า
บ่100บ่ลอง
500ว่า
500 500 500 500ฮะ โอ้ย5 บาท
คุณขวัญ เอาจังสีสามันคือสิเป็นไปบ่ได้ดอกให้คุณขวัญกลับไปนอนสาพิมพ์ก็จะไปหามาของขอนอนทันเหล่าก็ถามมูด่าพวกดอกผู้ใดกินของข้าวก็ไป
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ หยุดก่อนพิมพ์นางเอ๋ย
คุณขวัญ
สั่งเสียงมาฟังอายสิหนีไปบ่ได้อาย
ปล่อยแขนพิมพ์
คุยกันกับเปียง
ปล่อยคนจะไม่เห็นแม่คุณขวัญ
คุยกันป้อนสิไปใส่ ไผเป็นแต้มมารับลูก ไผคือสู้พี่บ่สน พี่มีแฟนไป
ที่มีแฟนแล้วปล่อย
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วปล่อย
บ่สน พี่ขวัญชัยขอรักตัวอ่อน
คุณขวัญ
หัวใจอุ่นไอ้คนเดียว
เอาพิมพ์นาง
โสติดคุก
พิมพ์นางก็ได้
พ่อพักนางจึงทำได้
เอานาง นางไผ่นางมันเอาเร็วๆพิมพ์นางเป็นหมู่ก็ได้
คือนางเป็นมวยอีหลีเนี่ย
นางเป็นหมู่เอา นางไผ่นางมันเด้อ
ในหัวใจเผยเคียง เป็นตายเพราะยอมห่าง พิมพ์เอ้ย พิมพ์ปาดเอียงผมไหม
สูตรเย็น
เศร้ามือไปก่อนลัดลา
โอ้ยคุณขวัญ
ฟังนางเฝ้าก่อนนางเอ๋ย
คุณขวัญ คุณขวัญ
สอนคนเราได้ไหม
โอ้ยโอ้ย อุ้ย พิมพ์ตกใจจนสั่นเซ่อเกิดเพียงสัวอึดใจ สิหนีไปกะน้ำควม
ว้าย
กองคอ คุณขวัญหอมแก้ม คุณขวัญ โอ้ยพิมพ์เดี๋ยวนี้คนที่ไม่เห็นแม่
โอ้ย
หนี ยัง
ห้องยังแห้งแต่เลย
คนที่ไม่เห็นแม่
อย่าห้องแห้ง ห้องค่อยๆ
หนีเร็วเร็ว
ห้องค่อยก่อนนี่
โอ้ย ไม่รออยู่ที่ไหนโอ้ย
ห้องไป
อ้าวคุณขวัญ
คนสี่กันคนสี่กัน ที่ปอบมึงเลย
แนมตากันในมันซึ่งสิเบือนตายไปใส่นอง
คุณขวัญน่ะ
บอกว่าห้องค่อยๆไหม ผมรักคุณหัวบอ หอมมันจะมีได้ครั้ง ทั้งสองแก้มจังมาแพ้
กินอะไรประเทศเนียนสีห้องได้ยันคนเห็น
บอกว่าห้องค่อยๆด้วย
ย่านเป็นลากีขาวทำจานแต่
อย่าดินแห้งร้าย
โอ้ย น้อง พอแล้ว
พ่อเราบอก
พอแล้ว
แล้ว
เร็วเร็ว
ว้าย ว้าย
ทีมต่อข้างให้หยัง
คนสี่กัน
ตุลูพิมพ์อย่าสั่งอาย ขอโทษอุ่นที่ตั้งอาย ใช้หวังน้องมาเคียงกู สิพาไป สมมาปู คอยดูคนมืออื่นเศร้า
กูเห็นขึ้นอยู่
สิขอเจ้า ดอกแดง คนงามเออ
คุณควรเป็นอย่างเฮ็ดกับพิมพ์จังสี่
คนสี่กัน
ที่พี่ขวัญเห็นไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่าหากพิมพ์นี้
ไอพิมพ์ คุณขวัญ
พวกมันบอกตะน้องเนาะอย่าใจง่ายอย่าใจง่ายเจ้าของเฮ็ดเองเนาะ
พร
บ่ต้องพอบ่ต้องเพิ่นเลย ไอ้พี่เฮ็ดโตแบบนี้บ่อยากให้คนดี
เอ้ยบ่ได้เตรียมใจเนี่ยแต่ว่าคุณขวัญเพิ่นคืนใจเอ้ยแมว
คืนใจเฮ็ดอีหยังว่าหันสองคน
โอ้ยเขาเรียนดับนี่บ้งจักสิ
โอ้ยดัมมี่ยังสิมีสองขาโอ้มีสองคน
นี่อย่าง
คือสิมีสองคนดัมมี่
สองคนกับสี่ขา
ก็เธอนายคือบ่เล่นบอกเด้งเลยซั่น
เฮ้ย
อย่าตะปอกเด้งเดี๋ยวเล่นฮอดหัวเก้าพอดี
เก้าที
บอก
คือหูจักจะคุยเป็นซุมื้อติ
สาวพร
ก็เล่นไพ่แบบนี้กูอยากเล่นเป็นฝูงคือสิดีห่าง
คือเฮ็ดจังซี่
ตาอ้วน
ไอ้พี่
สาวพร สีท่า
พิมพ์ พิมพ์เฮ็ดจังซี่
เอ้ยสีทา
ไอ้ขวัญ มารยา เสแสร้ง หลอกลวง ตอแหล บักอือบักตนหมาสี่แมวเอ้ย
เอา
มาเนี่ย
เฮ้ย
บักอือบักโตนเลย
ตาอ้วน
จ๋า
ในสีท่าเป็นหยัง
เครียด
เครียดหยัง
เครียด
บักอือบักโต
เครียดว่าซุ่มนี่กินมะพร้าวว่าถามั้ง
โอ้ย พอให้กินอยู่ได้แหละ
ขี่
ขี่เครื่องงอยอยู่
มันยาตอแหลบึกอือบึกตุนบักนัด
โอ้ย
คือว่ากินบักข้าว
มารยา สุกูสุคนตอแหลสี่กันโลก
โอ้ยอีกระเทยเขา
มาอยากอายแต่เนาะบัดนี้บักข้าวหลายต้นกับบ่แบ่งในสีท่ากินเนาะ
แบ่งอยู่
ปากกาว่ามันแล้วสิอยากกินน้ำอยู่ดีกับแม่
เอ้า
เนาะ
บ่แม่นต้นมันอยากคุณขวัญชัยได้กินน้ำมันก็เลยมันเลยเครียดสั่นล่ะสร้างมันถอด
คือเป็นยังสั้นบัด
สาวพรตาอ้วน
เครียดจังไดล่ะบัดนี้
จังไหนมันเกิดขึ้นจังซี่แล้ว ผมเนี่ยสีสัญญาต่อหน้ากับทุกคนนี่ว่า มืออื่นสิพาสาวพิมพ์เนี่ย ไปสมมาพอมะสมมาแม่
โอ้
เฮ็ดให้มันถูกต้องเฮ็ดให้มัน ตามเหตุตามข้องนั่นล่ะ
แสดงว่า
ผมหักสาวพิมพ์
ฮักอีหลี
หักอีหลีบ่ได้หักเล่นมืออื่น สิส่งเงินกลับบ้านไปให้พ่อให้แม่สาวพิมพ์เนี่ย สาวเพื่อนหลังใหญ่ๆแล้วก็ซื้อซีที่ให้ที่หน้าไปพร้อม
โอ้ไข่เนาะผู้ใดบุญผ้าวาสนาคำและกำหำลูกเฒ่าเก โอ้ยอีฉันขอเป็นพี่น้องเพราะได้กินข้าวแห้งน้ำละเด้อ
แต่เวิร์นสิขึ้นค่าให้อีก500
ฮะ จะสวยนะ
ขึ้นได้อีก
ขึ้นไข่แห้งให้หนูน้ำเน่
อ้าวอีผมจะบอกว่าอีกกู
เอาเสียตุลาเจ้าแล้ววันนี้
ก็ว่าเอาเงินเนาะ
เจ้ากลับไปนอนไป ไปคุณควรไป
เดี๋ยว เอากลับจังไหนหัวกะตีสองกว่านึงแหม
เอา
สิ
กะนอนอยู่นี่ตัวมันอื่นเสาจะกลับไปได้
นอนน้ำไผ่นอนอยู่ใส
กะนอนน้ำเจ้าตัวยังมือเสาจังไปซ้ำเศร้าแล้วจังไป
เออแม่นเนาะพิมพ์
ที่
ซ้ำเศร้าแล้วจะค่อยไป
แต่ว่าเรื่องส่งเงินกลับบ้านน่ะอย่าตัวตุกข่อยนะตุกข่อยให้โง่
หมดตัวดอก
ไปก็สินอนอีหลีเปล่าไปนอนมันสิแจ้ง
น่านไม่สัตว์เลย
โอ้ยอีพิมมันติดใจ